วันนี้เราก็มาทำตามสัญญานะครับ ขอให้ ขับเรือโดยปลอดภัยและเรือเราเล็กนะครับ เราก็รอดกลับมาได้ เราก็มาแก้บน วันแรกเรือรั่วครับ เป็นรูเล็กๆ แต่พอแข่งวันที่สองแตกเลย ต้องเอาน้ำออกทุกสิบห้านาทีครับ รอดมาได้ แถมติดรางวัลอีกสองรางวัล เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ สวยงามมาก
ฮะอ๋อนั่นเหรอ
ลองเข้านี่
ไม่ไงวงมันเหมือนกัน
นั่นกำลังมาตรงนี้ เขาบอกถ้ามันไม่มาช่องนี้ไม่ตรงนี้
นู่น นี่น่ะเห็นไหมล่ะตีอ่ะ มันนั่งเสียเสียเลยนะ
ที่รู้แน่จะไม่ไปที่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 
มันไม่มันก็ไม่ได้ตามได้ไง น่ะวิ่งอยู่สองตัว เอออยู่กับลูกตัวหนึ่ง เออดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวกับลูกเหมือนจะน้อย แต่น้อยๆก็ไป นี่แหละส่วนหน้านี้แหละ นี่ไงบอกแล้วส่วนหน้านี้แหละนะ ดีๆ ดีๆจะวิ่งมาแล้ว
วิ่งไหม โอเค
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ไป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 
ช้อนเลยช้อนเลยช้อนเลยนะเสียงชกยกยก
เรียบร้อยค่ะ
นักกีฬาหมายเลขหกสิบสองนะครับ ปลาชะโด ดูดู แตะจอเอาแตะจอเรื่อยๆ อย่าให้หลุด
อยู่อยู่
เอาชี้เฉยเอ๊ะอยู่เฉย
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่นะครับปลาชะโดนะครับ
นับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
กลับข้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้า นักกีฬาหมายเลข หกสิบสองนะครับ
เนี่ยอยู่ที่เดิม อืม อือ
สูง มา
เฮ็ดได้อยู่แล้วล่ะ มันจะไว้ลูก
เอาหัวหัวเข้าได้เลย หนึ่ง
อันนี้ทางเดียว
สองสามสี่ ห้า
กลับมือ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า
นักกีฬาอีกที
นักกีฬาหมายเลขหกสิบสองครับบุญเชิดธีรสาร
หยุดนะเก็บปลา
น่าตีอยู่เมื่อเช้ากลับมาหายังไม่เจอ โอ้ยเจอสองคอกแม่งก็ต้มเกิน ต้มจนไม่ โอ้ ชะโดป่า ใหญ่ด้วย ดูดิ
อะไรวะอะไรเนี่ย โอ้จ๋าไปเถอะน้ำแป๊บเดียว
เปิดสิเปิดเปิด
ส่งประกวดกับเขาเหรอ อืม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โดนไหมโดนไหม อืม
ยังปัดนักกีฬาดิ สิบกว่านาทีทัน พวกนี้แหละที่พาเรามาทิ้ง นี่มาเจอ ดูดีๆนะ
อืม
มี
อืม
เราก็แค่บอกนักกีฬาหมายเลขแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะ
อืม
เข้าปาก
พยายามล้างมันออก ล้างมันออก ล้างมันออก ออกไหม
ขาดเลย
เอ้า ลึกไหมอ่ะ
ลึกแสนเบรก
ก็ไม่เออไอเนี่ยไงจะเอาสวิงต่อไง
ไม่รู้ว่าดึงแล้ว ไป
กลับบ้าน
อืม
คุณแป๊ะไก่ชนนี่เองนะครับ
บ้านเราเออ ให้น้ำแป้งหน่อย ปีหน้าคงไม่ได้ลงเรือเล็กนะพี่แป๊ะ
เรือเล็กน่าจะดีกว่าเรือใหญ่แล้ว
พี่แป๊ะได้สองรางวัลนะครับ เพิ่มพูนป่าโพสัน ทีมไก่ชนนะครับ